ทำไมทั้งชีวิตทำดีตั้งใจทำดีคิดดีแต่ทำดีแล้วมันไม่ได้ดี
คนทำดีต้องได้ดีไม่มีทางที่ทำดีแล้วไม่ได้ดี ถ้าทำดีแล้วไม่ได้ดีแปลว่ามึงยังไม่ได้ทำดีแต่คิดเอาเองว่าบรรทัดฐานของความดีของตัวเองคือตัวนี้แหละเรียกว่าดีแล้วนี่เรียกว่าคิดเองผลของการกระทำดีผลของมันคือความสุขกายสบายใจ ผลของการทำชั่วคือความทุกข์ร้อนในกายในใจ มันมีผลของมันเหมือนกินเกลือต้องเค็มกินน้ำตาลต้องหวานแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยน้ำตาลมันเค็มหยิบน้ำตาลมากินสิเราคิดเองว่าน้ำตาลเค็มแล้วหยิบมากินปรากฏอ้าวน้ำตาลไม่เค็มนี่หว่ามันหวานอ้าวเราคิดเองสุดท้ายแล้วเราคิดเองว่าเฮ้ยเรากระทำดีแทบตายแต่ถ้าไม่เห็นได้ดีเลยท้อใจแสดงว่าสิ่งที่เราทำเราคิดเองว่านี่เรียกว่าดี
ว่ามันดี
กุศลกรรมบท10ข้อไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงชาวบ้านแตกกัน ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่โลภอยากได้ทรัพย์สินเงินทองของคนอื่นไม่มีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายไม่มีความเห็นผิดจากหลักความจริงหรือหลักอริยสัจสี่10ข้อนี้เป็นเกณฑ์วัดความดีความเลวของคน พระเจ้าวางเกณฑ์ไว้แล้วว่าเกณฑ์ดีเกณฑ์เลวเราคิดเองไม่ได้เราท้อแท้ใจเพราะอะไรกันเราหมดกำลังใจในการทำดีเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้เกณฑ์ความดีคืออะไรถ้าเรารู้เกณฑ์แล้ว กูยังชั่วอยู่นี่หว่าดังนั้นกลับไปพิจารณาแล้วกลับไปแก้ไขตัวเองแล้วกลับไปยอมรับความจริงว่าชั่วคือชั่วดีคือดีดูตัวเองอย่าไปดูคนอื่นเพราะนั้นอย่าย่อท้อ
เรื่องทำความดีนะหนูชอบที่อาจารย์พยอมท่านพูดนะท่านบอกว่าคือมันต้องเลิกพูดกันได้แล้วว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจริงๆเอาให้มันตรงเลยก็คือทำดีอ่ะดีทำดีอ่ะดีเลยดีทันทีเพราะว่าไม่มีใครสามารถไปเปลี่ยนสิ่งที่ดีให้มันกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีได้เหมือนการทำชั่วก็ชั่วทันทีเลยชั่วโดยผลของการกระทำทันทีเลยไม่ได้ชั่วเพราะว่าใครคนอื่นมองเราว่าชั่วกุศลอกุศลเกิดขึ้นกับคนที่ทำทันทีหมายถึงว่าความรู้สึกนึกคิดเรารับรู้ได้เราทำดีเราก็รับรู้ได้แต่บางคนคือทำดีแล้วไปคาดหวังกับคนอื่นอย่างเงี้ยมันจะไปเป็นความดีได้ยังไงเหมือนเราทำดีกับใครสักคนหนึ่งแทนที่จะโฟกัสจิตใจเรามันดีขึ้นนะจากการที่เราแบบได้ช่วยเหลือคนได้ฝึกตัวเองไม่ให้เป็นคนตนีทีเหนียวให้ใครแล้วก็ไม่ได้ไปหวังอานิสงส์แต่หลายคนทำความดีเพราะอะไรหวังว่าโอ้ฉันทำความดีกับคนนี้แล้วคนนี้ก็ต้องดีตอบฉันนะคนนี้ต้องซื่อสัตย์กับฉันคนนี้ต้องจริงใจกับฉันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วนี่คือการคาดหวังผลและไปคาดหวังผลแบบผิดฝาผิดตัวถ้าเราไม่ได้โฟกัสที่คนอื่นโฟกัสที่ผลการกระทำตัวเองสิให้คนอื่นเหมือนให้เปล่าทำความดีกับคนอื่นเหมือนทำเปล่าอย่างเงี้ยไม่ได้คิดอะไรฝึกการเป็นคนที่มีคุณธรรมที่สูงส่งโดยตัวของเราเองแบบเนี้ยคุณก็ได้ผลจากการกระทำทันทีค่ะ
มีกำลังใจขึ้นค่ะ
ค่ะอยากให้คนอย่าท้อถอยนะแล้วก็ยึดมั่นในการทำความดีอย่าไปคิดว่าทำแล้วต้องให้คนชมก่อนแล้วจึงจะรู้สึกว่าอันนี้ฉันได้รับผลของความดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องได้สิ่งตอบแทนนะอันนั้นมันเหมือนกับเราค้า ค้าขายอ่ะมันเป็นการหวังผลหวังกำไรหนูว่ามันไม่ใช่การทำความดีที่แท้จริง
ไม่ฉันว่ามันเป็นเพราะว่าเหมือนคนเข้าใจว่าคำว่าได้ดีอาจจะต้องหมายถึงว่า
มันไม่บริสุทธิ์
สำเร็จ
ได้สำเร็จ
สำเร็จอะไรสัก
ที่เป็นวัตถุ
หรือว่า
อย่าง
สิ่งของ
เป็นใช่เป็นอะไรที่จับต้องได้แล้วบางทีเราก็จะเห็นว่าเขาก็อาจจะเห็นว่าคนบางคนที่เขาเห็นในสังคมในโซเชียลหรือว่าคนที่เขารู้จักที่เขามีพร้อมสำเร็จ
ที่
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เห็นจะเป็นคนดีเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็น
ใช่
เออไม่ใช่
ประพฤติดีเลยทำไมเขาสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคำถามคือคุณอยากเป็นแบบมันปะล่ะ
เนี่ยคิดเอง
อืม
คำถามคือเรารู้แล้วมันไม่ได้ดีแล้วอยากเป็นแบบมันไหมล่ะรวยแบบ
อืม
รวยจริงมีโภคะมีสมบัติแต่มีเงินเยอะแยะแต่นอนไม่หลับอย่างเงี้ยเอาไหม ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันตอบว่าเอาขึ้นมาแล้วไง
เออมันก็มีนะคนที่บอ
เอาไหม
ใช่ไง
กว่าเอาอ่ะเออ
เอาสุดท้ายก็ไปอยู่ด้วยกันนะคะ รถขนขวัญพร้อมแล้วเตรียมตัวได้เลย
คือตอนนี้มันจะมีเด็ก เจนใหม่ๆเขาจะไม่ค่อยอยากมีลูกกันนะ แล้ว ก็จะมีอีกเสียงหนึ่งที่บอกว่าไม่มีลูกต่อไปเนี่ยเดี๋ยวแก่ตัวไปก็จะลำบากไม่มีใครเลี้ยงดูเนี่ย
ถ้าเรายึดตามพระเจ้าอ่ะเราจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้หรอกเราต้องมีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่พึ่งอ่ะเหมือน concept เรื่องการพึ่งลูกพึ่งหลานก็เหมือนกันต่อให้เราแบบว่ามีลูกมีหลานเยอะก็ตามแต่เลยแต่ว่าถ้าเราคาดหวังเขาไม่ได้หมายถึงว่าลูกหลานไม่เป็นโลเป็นพายแบบนี้ไม่สามารถเป็นที่พึ่งแล้วเราก็พึ่งไม่ได้หรอกฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไม่ต้องไปเอาความคาดหวังไปโยนให้ใครอ่ะสร้างความสมบูรณ์พร้อมไว้ที่ตัวเรามีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่พึ่งคือมีหลักคิดยึดเหนี่ยวมีตนเป็นที่พึ่งคืออะไรหาโภคะสมบัติไว้คิดว่าต่อไปเราแก่เฒ่าโภคะสมบัตินี่แหละมันดูแลเราได้ลองมีเงินทำไมลูกหลานจะไม่ดูแลคะมันจะแย่งกันดูแลด้วยซ้ำเพราะมันจะรู้สึกว่าเดี๋ยวตายกูก็ต้องได้สมบัติแน่นอนอันนี้คือมันคือวิธีการมีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่พึ่งยังไงก็อยู่ได้สำหรับหนู
อืม อืม
ก็ในมุมของอาจารย์คนที่คิดว่าจะมีลูกเพราะว่าจะได้เอาไว้ทันใช้จะได้ไว้ดูแลตัวเองยามแก่ยามเฒ่า คำถามที่อาจารย์ถามกลับคือมึงจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันจะดูแลมึง
อืม
อนิจจังไม่เที่ยงทุกอย่างเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาบางคนลูกตายก่อนที่ตัวเองจะแก่
อืม
ก็มีบางคนตัวเองแก่แต่ลูกทิ้งหมดบ้านก็มีพ่อแม่พระเจ้าเปรียบเหมือนคนที่เป็นพรหม เป็นพรหมคือมีพรหมวิหารสี่พรหมวิหารสี่คือมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อลูกของตน ถ้าใครใช้พรหมวิหารสี่คือมีความเป็นพรหมต่อลูกแสดงว่าเดี๋ยววันหนึ่งลูกก็จะแสดงความเป็นพรหมวิหารสี่นี้ต่อพ่อแม่เหมือนกันมันทำหน้าที่ต่อกันเหมือนเราทำหน้าที่กับลูกน้องกับเจ้านายเขาจ้างเราทำงานด้วยการตอบแทนให้เราเงินเดือนเราก็ทำหน้าที่ตอบแทนเขาด้วยการทำงานแล้วเราก็ได้เงินเดือนนี่เรียกว่าการทำหน้าที่ต่อกันใครทำหน้าที่ต่อกันดีความเจริญย่อมเกิดขึ้นแก่เราดังนั้นในฐานะของคนเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าเรารักษาหน้าที่ของตัวเองดี ลูกย่อมตอบแทนเหมือนที่คุณแพรรี่พูด ทีนี้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เราทำไว้ย่อมส่งผลต่อชีวิตของเราเหตุหนึ่งที่เราควรทำคือถ้าเราไม่มีลูกทำยังไงอย่างอาจารย์ไม่มีเหตุที่อาจารย์พึงสร้างคือหาเงินไว้เยอะๆอย่างที่คุณแพรรี่พูด
อืม
หาไว้เยอะๆสะสมไว้เยอะๆเพื่อกันไว้ยามเฒ่าชราแก่ชราเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ในฐานะคนเป็นพ่อเป็นแม่ทำอะไรไว้กับลูกวันหนึ่งเขาจะกลับมาทำกับเราวันนี้เขาอาจจะยังคิดไม่ได้
อืม
แต่วันหน้าถ้าเขาคุณธรรมจริยธรรมมันขึ้นมา
อืม อืม
เขาจะกลับมาทำกับเราดีเหมือนกับที่เราเคยทำดีกับเขาแน่นอน